เพราะนั้นเรามีผู้ร่วมเสวนาที่จะมาร่วมเรียนรู้และแบ่งปันในงานตลาดนัดความรู้ครั้งนี้นะคะดิฉันมี 2-3 ประเด็นที่อยากให้ท่านอาจารย์ได้แบ่งปันนะคะแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันนะคะประเด็นที่อยากจะให้ท่านอาจารย์นะคะได้ช่วยสะท้อนมุมมองแนวคิดนะคะว่าครุศึกษาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงยังไงบ้างในมุมมองของท่านอาจารย์ค่ะเชิญท่านอาจารย์อารีก่อนค่ะ
ครับสวัสดีท่านสมณสมาชิกนะคะ คุณกิตนะคะคุณอำนวยคุณเอื้อที่เคารพทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันเองในฐานะผู้นักปฏิบัติคนหนึ่งขออนุญาตมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้ดำเนินการมา ในแนวคิดของ ครุศึกษากับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดิฉันมีความเชื่อในจุดหนึ่งในฐานะที่ทำงานในเรื่องของการผลิตและพัฒนาครูมาตลอดว่าครูคือ นักศึกษาครุศึกษาก็คือต้นกล้าครูที่จะเป็นหน่อที่ไปสู่ครูมืออาชีพที่สำคัญที่สุดดังนั้นนักศึกษาครูจะ มีสิ่งที่สำคัญของตัวเขาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เริ่มแรกเขาจะต้องเป็นนักที่ว่านี้ก็คือจะต้องเป็นต้นแบบจะต้องอยู่ใน DNA ของเขาก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาจะต้องเป็นคนที่สื่อสารเพราะหน้าที่ของคนเป็นครูก็คือเป็นหน้าที่ในการที่จะบอกต่อเพราะฉะนั้นหากมีของดีต้นกล้าครูจะไปบอกต่อ หากมีของดีแล้วเป็นต้นแบบของต้นกล้าครูตรงนี้ก็จะขยายไปสู่โรงเรียนและก็จะเป็นหลักสำคัญในตรงนี้ได้ดังนั้นเราจึงคิดว่านักศึกษาครูจะเป็นสิ่งที่เป็น รอยเชื่อมต่อระหว่างแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรได้ดังนั้นเราจึงเอาเรื่องนี้เข้ามาในของคณะครุศาสตร์นะคะ
ท่านคงได้เห็นโมเดลที่พวกเราได้สังเคราะห์จากการดำเนินการของมหาวิทยาลัยทั้ง 14 แห่งที่ท่านอาจารย์เทียมจันทร์ได้นำเสนอที่เป็นรูปคนนะคะที่จะเป็นบุคคลที่รอบรู้ในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งก็มีที่มานะคะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้จึงน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญนะคะที่อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังว่าอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยท่านอาจารย์มีวิธีการอย่างไรที่จะพัฒนานิสิตนักศึกษาให้เป็นผู้ที่รอบรู้แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์อารีก่อนเลยค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลนะคะ
ค่ะอุบลราชธานีเป็นเมืองนักปราชญ์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่จะต้องใช้ในเรื่องของความเป็นปราชญ์ที่ดีก็คือเรื่องของคุณธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงยืนอยู่บนฐานของ ในหลักทางด้านพอเพียงในเรื่องของคุณธรรมแล้วก็เอาธีมในเรื่องของคุณธรรมมาเป็นตัวแปรตามที่จะให้ได้ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาครู เทคนิคที่เราใช้เนื่องจากว่าฐานเดิมของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีในปีที่แล้วเราได้ร่วมกับโครงการของสสส.ในเรื่องทำครุศาสตร์เสริมสร้างสุขภาวะ โดยทำครุศาสตร์เสริมสร้างสุขภาวะให้แก่คณาจารย์แก่นักศึกษาแล้วก็แก่บุคลากร เราก็เลยเอาเทคนิคตรงนี้มาต่อยอดโดยเดินเรื่องไปสู่นักศึกษา เทคนิคการสอนเน้นจิตปัญญาศึกษาของเราจึงเป็นตัวเดินเรื่องหรือเป็นวิธีการที่จะมาใช้ เนื่องจากว่าทุนเดิมที่มีเรามีห้องจิตปัญญาศึกษาเรามีคณาจารย์ที่มีความรู้ในเรื่องเทคนิคการสอนในส่วนของจิตปัญญาศึกษาเรามี activity แล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ที่ถือว่าเป็นแหล่งปลอดภัยสำหรับนักศึกษาเราจึงใช้เทคนิคนี้ นะคะและในขณะเดียวกัน เราก็มีความเชื่อว่า ฐานของการเป็นต้นกล้าครูที่ดีที่แข็งแรงจะนำไปสู่สิ่งที่ขยายตรงนี้ขึ้นมา โครงการที่เราใช้เราชื่อว่าจิตตปัญญาศึกษาเพื่อคุณธรรมสำหรับต้นกล้าครูนะคะแต่ชื่อจริงของงานวิจัยมันก็จะเยอะมากนะคะรูปแบบการจัดการเรียนรู้เน้นจิตตปัญญาศึกษาเพื่อพัฒนาคุณธรรมสำหรับนักศึกษาสาขาการศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยเรามีความเชื่อว่านะคะเทคนิคการสอนเน้นจิตปัญญาศึกษาเป็นโมเดลที่จะใช้ ในขณะเดียวกันตัวไปตามในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเราก็เอาตัวเรื่องของการมีสติเป็นตัวเดินเรื่องขณะเดียวกันเราก็มีความเชื่อในเรื่องของซื่อสัตย์ ความอดทนความเพียรพยายามแต่ในขณะเดียวกันเราก็ติ่งในส่วนที่เป็นคุณธรรม8ประการของสพฐ.ในเรื่องของหลายๆเรื่องที่เราก็มาใส่ด้วยความสามัคคีคารวธรรมอะไรต่างๆที่เอามาใช้ และในขณะเดียวกัน เลือกรายวิชาที่คิดว่าจะเป็นวิชาที่เหมาะสำหรับเขานั่นก็คือในรายวิชาชีพครูตัวดิฉันเองในฐานะที่เป็นทั้งผู้บริหารของคณะครุศาสตร์นั่นคือจะต้องเป็นผู้นำส่วนของที่สิ่งที่ดีๆไปสู่กลยุทธ์หรือนโยบายแต่ในขณะเดียวกันดิฉันก็ต้อง action ในฐานะที่เป็นครูผู้สอนนะคะดิฉันก็เลยจัดการเรียนการสอนเอารายวิชาที่ฉันสอนอยู่แล้วคือรายวิชาการบริหารสำหรับครูซึ่งรายวิชานี้16แผนนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยหลักของการบริหารว่าด้วยวัฒนธรรมในชั้นเรียนว่าด้วยการจัดการชั้นเรียนว่าด้วยในเรื่องของการประกันคุณภาพตัวนี้เป็นเนื้อหาแต่เทคนิคที่ใช้เราจะใช้ในเรื่องของจิตปัญญาศึกษาคือการใคร่ครวญด้วยตัวเองการเรียนรู้แบบปุจฉาวิสัชนา และในขณะเดียวกันเรื่องการบริหารสำหรับครูต้องใช้หลักในเรื่องของ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาซึ่งถือว่าเป็นพรหมวิหารสี่เข้ามาเป็นตัวเดินเรื่องในการที่จะปกครองชั้นเรียน ตัวนี้ก็จะเป็นธีมในสิ่งนี้ในแต่ละแผนเราก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันไปแต่ทุกแผนสิ่งที่เราทำเสนอเสมอๆก็คือ การ กับพระสวดมนต์การแผ่เมตตาการอยู่กับตนเองเพื่อให้ได้สตินะคะและในขณะเดียวกันเพื่อให้ได้เกิดการใคร่ครวญ การเคารพตนเองการเคารพคนอื่นเคารพสิ่งแวดล้อมเคารพครูบาอาจารย์สิ่งนี้จะเป็น activity ที่เป็นประจำ ในขณะเดียวกันในระดับคณะนะคะก่อนเข้าชั้นเรียนนะคะเราจะมีเวลาช่วงเวลาประมาณ 7:45 ถึง 8 โมง มหาวิทยาลัยนะคะโดยในส่วนของโซนของคณะครุศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของการใช้สติการใคร่ครวญโดยใช้เสียงตามสายการแผ่เมตตา การว่าด้วยเรื่องธรรมะที่เป็นข้อคิดในแต่ละวันตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราให้สำหรับทุกกลุ่มแต่พอนักศึกษาเข้าชั้นเรียนคณาจารย์แต่ละท่านก็ใช้ในตัวนี้นะคะเป็นตัวเดินเรื่องในบางส่วนเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะขณะนี้เรามีอยู่ประมาณ10 รายวิชาที่ใช้เทคนิคจิตปัญญาศาสตร์ที่เอามาใช้ในตัวนี้นะคะ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันก็เอาตัวแปรตามคือเรื่องคุณธรรมมาใช้นะคะในกระบวนการนี้จะทำให้เกิดผลที่เกิดขึ้น
ค่ะขอบคุณ ค่ะท่านอาจารย์คะนิดนึงค่ะอยากจะขอ เรียนถามให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงเผื่อว่าท่านผู้ฟังที่ฟังแล้วเรื่องของการสอนแบบเน้นจิตปัญญาแล้วเรามีกิจกรรมหลักๆที่อาจารย์พูดว่ามีการใคร่ครวญด้วยตนเองหรือเรื่องของสุนทรียสนทนาคืออยากให้ท่านอาจารย์ช่วยเล่าลักษณะของการจัดกิจกรรมในชั้นเรียนว่าเราจะมีแนวทางอย่างไรบ้างอะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะในแผนแต่ละแผนเรามีห้องที่เรียกว่าเป็นห้องที่ทำให้เป็นสปายะนะคะห้องที่ทำเหมือนกันกับเข้าไปโบสถ์เข้าไปในวัดนะคะพื้นที่แห่งนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่เงียบสงบ เพราะนั้นเด็กเขาเข้ามาถ้าเขาเข้ามาก่อนเขาก็จะอยู่กับตัวเองนะคะ ใช้การพูดคุยกับตัวเองเพราะเราค้นพบว่าถ้าอยู่ข้างนอกเด็กจะพูดคุยกับเพื่อนเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมกลุ่มนี้เขาจะเยอะอยู่แล้วในพื้นที่แต่เมื่อเขาเข้าไปในห้องนี้เขาจะต้องคุยกับตัวของเขาเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระการแผ่เมตตา แผ่เมตตาที่เรามักจะเน้นก็คือส่วนใหญ่เรามักจะแผ่เมตตาให้กับคนอื่น แต่ของโครงการตรงนี้จะแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อนเพื่อที่จะเป็น ทรัพย์สินที่ไปแผ่เมตตาให้กับคนอื่น ซึ่งเราก็ใส่ในเรื่องของว่าเราจะไปเป็นครูจะไปบอกต่อคนอื่นเขา สิ่งที่อยู่ในตัวตนของเราต้องมี แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการจัดกิจกรรม ในบางแผนก็จะมีว่าด้วยเรื่องของ dialogue หรือสุนทรียสนทนา เป็นความภาคภูมิใจของเขาในบางประเด็น เช่น เรื่องของการพัฒนาตนเอง เรื่องของตัวอย่างของการประหยัดที่เขาได้ใช้ ตัวอย่างของเขาที่ใช้สติในการเรียนรู้ในแต่ละวัน ก็จะเป็น dialogue พูดคุยกัน แล้วหลังจากนั้นก็จะสะท้อนผลนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาสู่กิจกรรมอื่นๆ เช่น กิจกรรมสำรวจตนเองด้วยนพรักษ์ กิจกรรมที่ว่าด้วยเรื่องของการเรียนรู้ผ่านกระบวนการที่ทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันนะคะทั้งตัวเองทั้งคนอื่น สิ่งนี้เมื่อเสร็จสิ้นในแต่ละครั้งสิ่งที่เราลืมไม่ได้ ก็คือการถอดบทเรียนหรือ reflection นะคะซึ่งก็จะโยงกันกับของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และในแต่ละวันเราก็จะมีการบันทึกผลการเรียนรู้ของเขา แล้วก็เอาผลการเรียนรู้ตัวนั้นมาแชร์ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ขึ้นมานะคะ ตัวนี้คือวิธีการที่ทำ